กราบสวัสดี FC แฟนคลับน้องแอมชลธิชาและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันอีกแล้วครับกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารของน้องแอมชลธิชาในวันนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบตามที่หลายๆท่านได้ทราบไปแล้วนะครับว่าในวันที่ 21 ถึง 23 น้องแอมต้องเข้าไปทำภารกิจที่ GMM และวันนี้หลังจากที่เธอได้เดินทางไปถึงเธอได้มีโพสต์ออกมาว่าดังนี้ พี่ๆทีมงานทุกคนน่ารักมากค่ะและก็ตามมาอีกหนึ่งโพสต์นะครับเป็นการขอบคุณทางรายการดวลเพลงชิงทุนที่ได้เชิญเธอมามีข้อความดังนี้แอมขอขอบพระคุณทีมงานรายการดวลเพลงชิงทุนที่ได้เชิญแอมมาร่วมรายการอีกครั้งแอมรู้สึกดีใจและอบอุ่นทุกครั้งที่มาเยือนเวทีนี้ค่ะและต่อมาทางรายการดวลเพลงชิงทุนได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับสาวบ้านคันสูงชานุมานอำนาจเจริญมีข้อความดังนี้สาวบ้านคันสูงชานุมานอำนาจเจริญแฮชแท็กแอ้มชลธิชามาเยือนเวทีดวลเพลงชิงทุนอีกครั้งในฐานะศิลปินรับเชิญติดตามบทเพลงเพราะๆความสุขความสนุกในเร็วๆนี้แน่นอนใครคิดถึงแอ้มชลธิชาบ้างยกมือขึ้นจ้าช่องวัน 31 ดวลเพลงชิงทุนและนี่คือการโพสต์ของน้องแอมชลธิชาในวันนี้นะครับที่กำลังอยู่ระหว่างการถ่ายทำรายการดวลเพลงชิงทุนในวันนี้รวมทั้งการโพสต์ของรายการดวลเพลงชิงทุนที่ได้เชิญน้องแอมมาเป็นศิลปินรับเชิญในครั้งนี้ด้วยนะครับ FC แฟนคลับและท่านผู้ชมทุกท่านเตรียมรอรับชมได้เลยนะครับในเร็วๆนี้ในรายการดวลเพลงชิงทุนสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตเรื่องราวข่าวสารของน้องแอมชลธิชาไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในการอัปเดตครั้งต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากดวลเพลงชิงทุนน้องแอมชลธิชาและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ